หนูเคยอ่านหนังสือที่พระเดชพระคุณเคยเขียนไว้เรื่องของการเป็นทำให้เป็นคนมีเสน่ห์เนี่ย คนมีเสน่ห์เนี่ยต้องทำยังไงนะเจ้าคะท่าน
คนมีเสน่ห์เนี่ยมันไม่ยากหรอก
ค่ะ
พูดให้มันเพราะ
เจ้าค่ะ
อดทนเป็นสมบัติของนักต่อสู้
เจ้าค่ะ
ความรู้เป็นสมบัติของนักปราชญ์ความสามารถเป็นสมบัติของนักประกอบกิจความมีระเบียบสุจริตเป็นสมบัติของผู้ดี
เจ้าค่ะ
พูดให้เพราะๆได้ยกตัวอย่างให้ฟังอยู่นี่เลยคนจังหวัดประจวบ
เจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
คีรีขันธ์สามีเจ้าชู้สามีเล่นการพนันลูกก็ติดยาเสพติดตีซะหัวล้างข้างแตก
เจ้าค่ะ
เนี่ยทะเลาะกันเรื่อยมีความสุขไหม
ไม่มีแน่นอน
นั่นไม่ได้มีปัญญา
เจ้าค่ะ
ขาดสติจึงเป็นเช่นนี้อะหนอ
เจ้าค่ะ
เลยผลท้ายก็มาอยู่นี่10 วัน
อ๋อ
อาตมาก็บอกว่าโยม แผ่เมตตา แล้วมาอุทิศส่วนกุศลให้เขา
ให้สามีนะเจ้าค่ะ
ให้สามี
สามีให้ลูกที่
ให้สามีกับลูกไป
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
พูดเพราะๆลูกเลยเลิกเล่น เล่น
อย่า
เลยตั้งใจเรียนหนังสือจบปริญญาโท
โอ้โห
บัดนี้ทำงานแล้ว
มานั่งกรรมฐาน10 วันได้ปัญญากลับไป
แล้วก็สามี
เจ้าค่ะ
ก็ไม่ว่า ภรรยาไม่ด่าสามีต่อไป
เจ้าค่ะ
เนี่ยเพราะกรรมฐาน เขาร้ายมาอย่าร้ายตอบ
โอ้นี่ขอปิดท้ายช่วงแรกด้วยละกันตรงนี้นะคะว่าร้ายมา
เขาร้ายมาอย่าร้ายตอบ
อย่าร้ายตอบนะคะ
เขาไม่ดีมาจงเอาความดีไปแก้ไข
เจ้าค่ะเดี๋ยวฟัง
คนตระหนี่ให้ของที่ต้องใจ
จำไว้
คนพูดเหลวไหลเอาความจริงใจเข้าไปสนทนา
อ๋อนี่หลักการ
เนี่ยตรงนี้เป็นการแก้